สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในช่องของ SAI THEIN นะครับผม วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งที่บรรยากาศ ร่มเย็นเป็นสุขเนาะ บรรยากาศ สดใส นี่ครับตะวันกำลังออก อยู่ในนี่นั่นเนาะ อยู่ในไอ ระหว่าง ต้นสนนะท่านผู้ชมครับนะครับ ระหว่างต้นสนตรงนั้นเนาะ เช้าเช้าบรรยากาศ กำลังดูดีดูสวยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูดอย ตรงนี้ ถือว่า มีดอย ล้อมรอบอยู่ ครึ่งหนึ่งเอาเป็นว่าครึ่งหนึ่งแล้วกันครับท่านผู้ชม นี่เนาะ ดอยมันมีล้อมรอบอยู่ครึ่งหนึ่งที่นี่ชื่อ บ้านป่าแง่เนาะ บ้านป่าแง่ หมู่6หมู่9เนาะท่านผู้ชมครับหมู่9แต่ชื่อที่ผมอยู่ที่นี่ตอนนี้ที่ถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชม เห็นอยู่ชมอยู่ตอนนี้ก็คือว่า ไอ้ทุ่งทองท้องนาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เหมาะกับชื่อจริงๆครับผม ตรงนี้มีแต่นา ทำนากันครับ จากที่เมื่อก่อนก็ไม่เคยทำนาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า มาวันนี้ คนเราอ่ะอาชีพมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ ก็เลย เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละคือทุกอย่างคนเรามันต้อง ทำการเรียนรู้กับมันไม่ว่าจะเป็นทำไร่ปลูกข้าวไร่ ปลูกข้าวโพดอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่า ปลูกมันสำปะหลังหรือว่าปลูกมันฝรั่งอะไรพวกนี้ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะ ก็เหมือนกัน ที่นี่ก็ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำนานะ ท่านผู้ชมครับแต่ก็ได้ทำนา ก็ไม่ได้ยากครับท่านผู้ชมไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดว่าเอ๊ะเขาทำนา เราไม่เคยทำไม่รู้ว่าจะทำเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะบางคนจะว่าอย่างนั้นเนาะแต่ว่าไอ้เรื่องที่แท้จริงก็มันไม่ได้ยากครับคือทำนามันมีอยู่สองอย่าง นาที่หว่านด้วยเครื่อง พ่นด้วยเครื่อง หว่านด้วยเครื่องอันนั้นมันจะเป็นไปอย่างหนึ่งเลยผมจะ ให้ท่านชมดูตัวอย่างมันเนาะ มันก็ดีคนละอย่างหนึ่ง แต่ว่าทุกอย่างทุกสิ่ง เราจะต้องควบคุมด้วยหญ้า ให้ได้ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมหญ้าได้ก็ จะเป็นงานอันใหญ่หลวงของเราเช่นกันนะครับ ท่าน <laughs> ผู้ชม ก็ เพราะว่าหญ้านี่ ถ้าเราไม่ควบคุมได้มันจะทำให้มัน ครอบงำเนาะท่านผู้ชมครับเรียกว่าครอบงำแล้วกัน ครอบงำ ข้าวของเราอ่ะจะทำให้ เงาของมันอ่ะภูมิเงาของมันอ่ะมันจะทำให้รัดข้าวของเราเนาะแล้วก็ไม่ให้ข้าวของเราเจริญเติบโตได้ เนี่ยประมาณนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวไร่หรือว่าข้าวนาอะไรประมาณนี้ก็เช่นกัน คุณสมบัติก็ เราต้อง ควบคุมข้าว ควบคุมหญ้าในนาข้าวให้ได้ก่อนเนาะโอเคก็ประมาณนี้ สำหรับเรื่องข้าวเนาะ แล้วก็มันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยู่ตะกี้ยังไม่ได้บอกเนาะ ที่นี่มันชื่อ ทุ่งทองท้องนานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมีแต่นาเนาะ นู่นครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ทั้งหมดจะมีอยู่นา4 ไร่ นะครับ4 ไร่ทั้งหมดเนาะท่านผู้ชมดูเนาะ นี่ครับ จะมีทั้งหมดอยู่ที่4 ไร่ เราจะทำการเปิด กล้องหลังให้ท่านผู้ชมดู4 ไร่นี่ก็ มัน ปีนี้เป็นปีที่ ครั้งแรกมันเป็นนาเก่าเนาะ เป็นนาเก่า แล้วก็ทีนี้เราก็มา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันเป็น ทรงแบบใหม่รูปแบบใหม่ตามที่เราต้องการอะไรประมาณนี้เนาะก็เลย ทำให้คันนามันสูงไปนิดนึงอะไรเนาะ คันนามันสูงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็หญ้าก็ไม่ได้ อะไรมากมายเนาะคือเดี๋ยวผมให้ไปชมที่ไอ้ที่เราซ่อมเอากับที่เราหว่านตอนนี้ผมจะให้ดูที่เราหว่านก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะสลับกล้องหลังนะครับท่านผู้ชม ที่ผมอยู่ที่นี่ก็จะเป็น บ้านเลขที่129ครับหมู่9ตำบลออนใต้เนาะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ที่นี่ก็เดี๋ยวถือว่าบรรยากาศดีบรรยากาศดีทุกวันครับผมเองก็ออกมา ตั้งแต่เช้าตื่นมาแล้วก็ พอ เห็น สว่างสวายนิดนึงก็เลย ไปออกกำลังกายมาเนาะออกกำลังกายมาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็มาถ่ายคลิป แลกเปลี่ยนความรู้กันท่านผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น เนาะ มาใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันบางคน มีความรู้ คนเราแต่ละคนความรู้ไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนระหว่าง นาที่เรา ซ่อมกับนาที่เราหว่านความต่างมันเป็นยังไงบ้างนะอยู่ที่เราควบคุมหญ้านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นนาที่เราหว่านทำการหว่านเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมต้นข้าวก็กำลังสวยงามเลยเนาะ ต้นข้าวกำลังสวยงาม อีกอย่างหนึ่งเราต้องควบคุมน้ำให้ได้ถ้าสมมติว่าเรา ถึงเวลาต้องการน้ำเราขาดน้ำให้เขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ จะทำให้ข้าวของเรา ไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้จะเป็นนาที่เราทำการใช้เครื่องพ่นเอาหว่านเอาทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ชมครับดูครับผม ตอนนี้แดดกำลัง โผล่ออกมาจาก ภูเขาแล้วนู่นนะครับท่านผู้ชม แต่บรรยากาศนี้ก็ ที่นี่มันแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาร้อน ก็ร้อนจริงๆร้อนมากๆเลยนะครับ เวลา ฝนตกก็ที่นี่ก็ ถือว่า น้ำไม่ค่อยไหลไปไหนเพราะว่า <laughs> มันเป็น ท้องนานะครับผมดินมันเหนียวเนาะช่วงท้องนาอะไรประมาณเนี้ยดินมันเหนียวมาก แต่ก็โอเคใช้ได้เนาะมันเหมาะกับสำหรับคนที่เรา ปลูกข้าวปลูกพืชปลูกหอมกระเทียมอะไรพวกนี้เนาะนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้สังเกตดูอาจจะเป็นข้าวที่ นาที่เราซ่อมเอาเนาะ เนี่ยครับ ระหว่างต้นความห่างมันก็จะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับผม ก็จะเป็นกอเป็นแถวอย่างนี้ อันนี้จะเป็น ซ่อมเอา ก็ความสวยความงามของมันก็ พอๆกันครับ ถือว่าสวยใช้ได้เนาะ นี่ครับ คือช่วงนี้มันเป็นไอ้ที่รถถ่ายมันถ่าย แล้วก็ยังไงมันลึกไปตอนที่เราหว่านมันก็ ไม่อันนี้มันก็ไม่ น้ำมันขังครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำมันขังทีนี้ก็ มันก็เลยทำให้มัน เข้ามันเน่าไป ตายไปอย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้เนาะ ก็มันก็เลยทำให้เรา มา ถ้วยมาถอนที่อื่นแล้วก็มาซ่อมแซมใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะ ส่วนมากที่นี่เขาจะทำกันปลูกเป็น ข้าวเจ้า กันเนาะแต่ข้าวเจ้านี่ก็ ถือว่าคนเราชอบกินมากที่สุดเหมือนกันนะข้าวเจ้าเนาะแต่ว่า บางคนก็ชอบกินข้าวเหนียว ซึ่งข้าวเหนียวก็ ถือว่า กินได้สองอย่างสำหรับผมนะ ข้าวเหนียวก็กินได้ข้าวเจ้าก็กินได้ครับ คือถ้ากินข้าวเหนียวมันจะง่ายนิดนึง มันจะง่ายที่ว่า ไอ้ตอนที่เราอะ ไม่ต้อง มีกับข้าวเยอะก็สามารถที่จะกินได้ไม่ว่าจะเป็น จิ้มกับน้ำพริกหรือว่า ไอ้จิ้มกับ น้ำปลาน้ำ ไอ้พริกกะปิอะไรประมาณนี้ก็อร่อยดีเนาะ ก็ เรื่องกับข้าวมัน บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องยากผมไม่ได้เรื่องยากถ้าเราหิวเนาะกินอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างเนาะ โอเคกลับมาที่ เรื่องของพูดถึงเรื่อง AI นิดหนึ่งครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็เรามา ทำความรู้จักกับ AI ซึ่ง มันสามารถที่จะสร้างรูปภาพให้เราฟรีได้เนาะ เฉพาะรูปภาพนะครับเนาะแต่ว่า เรื่องของ สั่งทำให้เป็น คลิปวิดีโออย่างนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ ซึ่ง AI ที่ผมจะพูดถึงตอนนี้ก็ พวกเราทุกคนมีกันอยู่มันจะ อยู่ในโทรศัพท์มือถือกันทุกคนแหละ ท่านผู้ชมก็มีผมก็มีเหมือนกัน ครั้งแรกก็ยังไม่เคยรู้เรื่องหรอกยังไม่กล้าเข้าไปเอ้าทำไมมัน เป็นอะไรวะอยู่ดูแสดง เล่นโทรศัพท์ดีๆอยู่ ลิงก์ขึ้นมาบนโทรศัพท์มือถือเราเอ้าทำไม มีอะไรให้เราช่วยบ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็ ตัวนั้นก็คือ เป็น เกี่ยวกับ Messenger เนาะMessenger ของโทรศัพท์มือถือ Facebook ถ้าพูดถึง Facebook ก็ สมัยก่อนก็จะอยู่รวมกันกับ Facebook เนาะ Messenger ที่เราโทรหรือว่าเราแชทหรือว่าเรา ส่งข้อความเสียงหากันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นเรียกว่าMessenger สมัยก่อนก็อยู่รวมกับ Facebook แต่ตอนนี้ ก็แยกออกมาเป็นแอปอีกแอปหนึ่งชื่อว่าMessenger อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็เกี่ยวกับ Messenger เหมือนกันก็แยกออกมาอีกรอบหนึ่งก็เป็น ที่เราสร้างภาพสร้างอะไรพีที่ฝูงบ้านเนาะ ต้องการอะไรอยากได้อะไรเราก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ อันนั้นก็เป็น Meta AI เนาะ เราอยากได้ ภาพสาวสวย นั่งจิบกาแฟชมทุ่งนาอะไรประมาณนี้เราก็สามารถ พิมพ์เข้าหาได้เลยนะมันก็สามารถที่จะประมวลผลหรือว่า ประมวลรูปภาพให้เรา ได้รูปภาพตัวนั้นเราก็สามารถเอามาโพสต์ ในโซเชียลมีเดียของเราหรือว่าเราจะโพสต์ ใน อินสตาแกรมอะไรก็แล้วแต่สามารถโพสต์ได้ไม่มีปัญหานะครับผม โทษทีนะครับผม ก็ ถือว่าเป็น ตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง ครับ แล้วก็คนที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ ไหนๆก็มันก็มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราอยู่แล้วน่ะเราก็ต้องเอามาใช้ เอามา ประกอบ อาชีพของเราทำมาค้าขายของเราบนแพลตฟอร์ม เพื่อให้เป็นประโยชน์และได้เงินได้ทองกลับมันประมาณนั้นนะครับเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ต้องขออำลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผม SAI THEIN และ ต้องขอลาท่านผู้ชม ไปก่อนพบกันใหม่ในสำหรับคลิปหน้าสำหรับนี้ก็ ขอสวัสดี อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ